โอ้ ลุงแจ็คมาก็หากระถินมามาคุยนะครับมาคุย อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนาคุณใดตัวสบายดีทุกทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี นะมาขอก็มินครับผม
เออใส่ที่กระเจียไว้นะ
อืมมาเอาไลฟ์นะ เดี๋ยวลุงแจ็คเพิ่งว่า
แต่ แต่ว่าตาเก้นั่นเนาะ
ขี่รถจะสำรองมากน้ำลายแตกพระพระพระวานนะครับผม มาเราเบิ้ง มาเข้มนะวะ ใส่ไปเด็กลายพวกเข้มนิดหน่อยแต่ก็เสียไปดอก ถามลุงแจ็คเบิ้งว่าเป็นแต่ผ่านบ่ผ่าน
อืม
ฮะ <laughs> เอ้ยบ่ไปเยื่อยังตีกินนี่เนี่ยป่ะโอ้ยลุงแจ็คนี่ <laughs> เราจะกินเมียงน้ำนะครับกินผู้เดียวบ่แซ่บนะ เอฟ ซี นะตำหลายก็บ่แซ่บนะครับผมตำพอดีเอาเจาะเอาเจาะกินผู้เดียวก็บ่แซ่บอีกนะครับผม บางคนนี่กินเสข้าวข้าวเหนียวจ้ำนะก็แซ่บๆนะครับผม มา อืมเท่ากิน เมียงนะอืมกระถินนะครับผมกระถินอ่อนนะครับ อืมมา เฮ้ยตึกครับเป็นแน่ อืมมาแบบนี้ น้ำลายแตกบ่เจ้า
ช่วยเจียจักเดี๋ยวไว้ต่อนะ
<laughs> มีน้ำลายอยู่บ่ <laughs> นะมา ปาเถอะคุย อืมคุยยัง อืมเผ็ดได้บ่ได้ส่งมือส่งได้ เอาเถอะ อ่ะ ต่อ
อืม
ขึ้นมาเนี่ย
เออ
อืมนั่นอืม แซ่บว่ะ ไอ้ที่แซ่บแซ่บ
นั่นเหรอมุดมุดมุดตัวนั่นเหรอ
อืม อืม
หรือเป็นมุดตัวสแกนเมียงดิ
เขาแอปมานะ
ฮะ
แอปมันเลยเดี๋ยวพอเห็นแอปเอาไปกินเมียก่อน
นี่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 มุดตัวลงทะเบียนเนี่ย
เนี่ย เออก็ลงทะเบียนนะ เขาบอกลงทะเบียนเลย
เออเจอกับบ้านว่าพิมพ์เจอไปแล้วอัน โทรไป
สมัคร
มีเบอร์โทรอะกี่พนักงาน
อืมใช่ไหม ต่อไป ไปไปที่ออมสิน อืม
คือแล้วอันเบอร์โทรไปเอาให้โทรจบ
อืม เออลงทะเบียนมาได้ ติดต่อเจ้าเจ้าที่
นี่
อืม บ่าวคุยกินเมียงอยู่
แต่ แต่ปะตะโดดๆเลยเลยบื้อน่ะ
อืม
มันตอนนี้เข้าระบบในคือไปผู้ใช้ได้
ได้ เออเราเคารพดู
ไม่ไหนเดี๋ยวนี้แต่เข้าระบบใน
เออเออเออตัวนี้นะเออ
การการการว่า
เออตัวนี้นะถือนะ
เข้าระบบ ลงทะเบียนรหัสผ่านรหัสผ่านเลยเหรอ
เออ เออพานก็ใส่ใส่เบอร์ยังก็นะเบอร์โทรกันนะ ใส่เบอร์โทรเขาเออใส่ว่า
กันไทย
น่าก็ก็ จักเราหูจักว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ
อืม
สร้างบัญชีใหม่เพื่อการใช้งาน
อืม จักแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเอากินมีอยู่
เข้าระบบไปรหัสผ่านมุดแล้วก็เข้าระบบ
อ่ะ
นะให้มุดระบบเลยนะ
อืม
นั่นเลยว่าตอนนี้มุดนะลงทะเบียน รับสิทธิ์โครงการไหนไป เกี่ยวไปกี่บัดให้ เอาว่าเท่าแก่ใจใจชาบุญไหนนะ
อะไรล่ะวัด วัดทุกเพื่อนวัดลุ่มละ
ไอ้บุญโลน
อ่ะโอเคนะเอพีนะแสดงว่าแซ่บ เออ เออ นี่ครับบ่มีหยังก็คลิปกินเมี่ยงเนี่ยครับผม สุบะสุบะ อืม อ่า
เราจะตามไปเรื่อง
ดูแจ็คมาส่งเข้า อ่า ใช่ปะ อ่าเงินแตกก็เจาะ เอ้ย มาวันนี้คนเศร้าวันนี้ อ่าโอเคนะเอฟพีนะขอบคุณการรับชมนะผมเซฟไลฟ์นะครับรอสวัสดีครับ